สวยงามนะคะ ซุมนี่กำลังขึ้นตะมุตะมิ ลมแรงมากเลยนะคะวันนี้ อุ้ย ขาหลุด สามดอกนะคะ ที่นี่ก็มาเบิ่งเห็ดถั่วพิษเด้อค่ะ เห็ดถั่วพันธุ์นี่กินบ่ได้นะคะ เขาจะคล้ายๆกับเห็ดถั่ว เขาจะเกิดอยู่ใกล้ๆกันล่ะพี่น้อง นี่ ดอกน่ากินมากเลยนะพี่น้อง แต่ว่ามันกินบ่ได้เด้อจ้ะ มันเป็นเห็ดพิษ นี่จ้ะ ตัวนี้จะเป็นเห็ดพิษนะคะ ขึ้นหลายกว่าเห็ดกินได้อีกพี่น้องเอ้ย พุ้นนะ เต็มอยู่เห็ดพิษข่อยก็ได้ พุ้น ตะมุตะมิคือเห็ดปวก แต่ว่ามันกินบ่ได้เด้อจ้ะทุกคน อันนี้ก็เอาชนิดที่กินบ่ได้มาให้ชมนำคลิปนี้ ขึ้นแบบนี้ ดงเห็ดพิษเด้อจ้าพี่น้อง อันนี้เป็นเห็ดพิษนะจ้า เห็ดร่มพิษ สีแดง บ้างก็ว่าเป็นพิษ บ้างก็ว่ากินได้ แต่ว่าอันนี้เป็นพิษแน่นอนจ้า นี่เลย เขาจะขึ้นเป็นกุ้มๆแบบนี้แหละจ้าพี่น้อง เขาเอิ้นเห็ดร่มพิษ กินไม่ได้นะคะ อย่าไปเก็บมากินเด้อพี่น้องเด้อ สวยงาม มันเฒ่าเด้อพี่น้อง ตอนที่มันเฒ่ามันจะเป็นแบบนี้เด้อพี่น้อง เป็นดำๆ เขาเอิ้นเห็ดเทศกาลฮาโลวีนจ้ะ เห็ดผีอะซั่น โอ้